สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Teacher Biker นะครับวันนี้ก็ มีคนถามหลายคนว่าผมทำงานอะไรบ้างนะก็นอกจากเป็น biker นะครับแล้วก็ เป็นครูสอนหนังสือแล้วก็อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเป็น
นี่ครับผมเป็นช่างภาพนะครับเป็นแบบฟรีแลนซ์นะครับวันนี้ก็มี job นะครับ
แบบว่าเวลามีงานนะครับผมก็ไปถ่ายงานวันนี้มีงานจักรยานนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มอเตอร์ไซค์เป็น biker แว้นกันนะครับเราก็จะ ไปเก็บภาพพวกพี่ๆที่เขาแข่งจักรยานกันนะอันนี้เป็น job นะก็จะมีเริ่มตั้งแต่เนี่ย7 โมงจนถึงยาวจนถึงเที่ยงเลยนะเดี๋ยวมาดูการทำงานแล้วกันนะครับก็วันนี้กล้องที่ใช้นะครับก็มี3ตัวนะ ก็มีคุณลุงนะครับผมก็เป็น 5D ตัวนี้นะครับแล้วก็มี Sony Rx10 นะครับแล้วก็ 60D นะครับแล้วก็มีชุดเลนส์ที่ผมมาทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดู การทำงานกันว่า biker เราทำงานอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเราจะใช้เจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับขับตามพวกเพื่อนๆที่เขาแข่งจักรยานนี่แหละแล้วก็เก็บบันทึกภาพโอเคมาดู job กันครับ ก็โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีทริปนะครับไปที่วัดเมฆขำนะจังหวัดราชบุรีนะ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก20 โล กว่ามั้งนะครับ อันนี้มัน 6:30 แล้วแหละ มันนัดกันไว้ประมาณ 7:15 นะครับ ประตูบ้านยังล็อกอยู่เลยครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆนะมาลองติดตามนะดูว่าการ ทำงานถ่ายภาพนะครับวันนี้จะไปถ่ายกีฬานะครับ เป็นสไตล์กีฬานะครับสำหรับใครที่ชอบกีฬาความเร็วจักรยานนะฮะ ผมก็จะ ขี่รถเนี่ยครับแต่ว่า ติดตามแล้วก็ คอยเก็บภาพ นะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปชมเส้นทาง ความสวยงามของจังหวัดราชบุรีบริเวณเขาเรียกว่า ตำบลแพงพวยนะครับเป็นตำบลที่ มีวัดคริสต์ด้วยแล้วก็ เป็นสวนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวพบกันในเส้นทางครับ
วันนี้นะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์อากาศดีมากนะฮะสังเกตจากดวงอาทิตย์นะฮะโหสีเหลืองทองเลยนะฮะสะท้อนกับพื้นถนนเลยนะฮะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะเส้นทางที่เราจะเดินทางเข้าสู่อำเภอ ดำเนินสะดวกนะฮะเห็นไหมครับว่าสองข้างนะโอ้โหเป็นสวนเย็นๆนะฮะแล้วก็ พระอาทิตย์ได้ส่องแสงนะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นมีทั้งหมอกนะฮะผ่านล่อแสงพระอาทิตย์ออกมานะครับโอ้โหวิ่งในสวนนะฮะ ถนนที่นี่ดีมากเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนวันสบายนะแต่ต้องรู้เลยว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำงานนะครับแต่คนเส้นทางนี้มันสวยครับผม โอ้โหดูครับยอดเยี่ยมครับผมวิ่งในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะด้านขวามือนี่ก็มีคลองด้วยนะฮะเป็นคลองที่สำหรับทำ สวนผลไม้นะฮะ ก็โอ้โหนี่เขาเรียกว่า ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองคือแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> ก็ต้องเปิด GPS นะฮะนำทางเข้าไปนะฮะเพราะว่างานนี้เป็นงานเช้านะฮะ ไม่อยากจะพลาดและหลงนะฮะเพราะว่าเส้นทางในสวนต้องบอกก่อนว่ามันเป็นถนนที่เชื่อมต่อกันตลอดเลยนะฮะ โอ้โหดูครับถนนสวยงามมากๆนะสีทองนะฮะ อีกนิดนึงก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะวัดเนกขัมวรารามนะฮะอยู่ในตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกนะฮะ ขวามือนี่คือวัดโคกหลวงนะครับมีการปรับปรุง โบสถ์ใหญ่นะเป็นไม้สักนะครับ บรรยากาศยามเช้าจังหวัดราชบุรีนะครับโซน อำเภอดำเนินสะดวกนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยมาเห็นนะฮะ ดูต้นราชพฤกษ์ขวามือฮะโหสวยมากนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็นจักรยานแล้วนะฮะนี่คือบริเวณวัดเนกขัมวรารามนะครับผมนี่ เนกขัมมารามนะครับผมโอเคผมออกเสียงผิดนะขอโทษด้วยนะ โอ้ในนี้ก็เป็นบรรยากาศของ มีการจัดซุ้มขายของเลยนะฮะ เรามาดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้ตอนเช้านะครับ ผมก็ต้องมาคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะที่เป็นทีมถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ มาดูการทำงานของผมแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้
ไหนครับท่าน จอดตรงไหนวะ จอดตรงไหนสตาร์ทตรงไหน
สตาร์ท
นี่เหรอ
แถวนี้แหละแต่ผมยังไม่เห็นเขาตั้งซุ้มลง
จอดอีกได้ป่าวะ
เขาจะปล่อยตัวข้างหน้าเฮ้ยตรงนี้จอดได้
ได้ป่ะเดี๋ยวเขาจะได้บุ๊กไปเลย
แล้วก็ได้คุยกันนะพี่คือพี่อ่ะเส้นทางมันเป็นเส้นทางเดียว
เอาไง
แต่เราจะแบ่งกันแบบว่าพี่อ่ะไล่ตรงไล่กลุ่มแรกเพราะพี่น่าจะไปไวกว่าผมอ่ะ
เลอมันจะได้เลย
เฮ้ย
ครับอ้าวสวัสดีครับ <laughs> ได้เดี๋ยวกลุ่มแรกๆก็คือ
โอ้โหอย่างงี้เลยไอ้ทำไมครัวฆ่ากันอย่างงี้เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้มีสองตัวนะ มีสองตัวนะ โอ้โห
โอเคเดี๋ยวก็ดักเอานะพี่ก็เร่งแซงไปถ่ายพวก
อยากเอา คือแบบว่าพี่เหมือน
ตัวนำอ่ะเหรอ
ก็รับงานก็เราจะบีบงานกันเลยนะครับแล้วก็เริ่มลุยงานกันเลยนะครับ
ว่า อย่างตอนปล่อยตัวพี่ถ่ายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วพี่ก็ไปรอเลย
โอเค
ก็คุยกันนิดหน่อย
เดี๋ยวผมไล่ท้ายให้พี่ไล่หัวแล้วกัน
แล้วรอบนี้เดี๋ยวจัดการให้อยากลองถ่ายกลุ่มนำมั้ง
ท่านนักขับขี่จักรยาน
เออพี่ถ่ายไม่ได้เหมือนไม่เก็บกลุ่มนำเดียวอะเพราะพี่ถ้าพี่สังเกตดีๆอะ
ที่เคารพทุกท่านนะครับ เมื่อท่านมาถึงหน้างานแล้วนะครับก็เชิญรับประทาน
พี่ตามแค่กลุ่มแรกกลุ่มสองพอ ไอชุดแรงๆส่วนใหญ่มันจะมีไม่เกินสามแต่มีไอชุดแรกเดี๋ยวพี่ใหญ่มา
ข้าวต้มนะครับในศาลา หน้าศาลา
นี่ดูว่าออกจะมาเป็นพวนเลย
ศาลาประชาคม
มันจะตามไม่ค่อยทันแล้วไอ้พวกนั้น
นะครับ ท่านที่มาใหม่ๆนะครับ
ก็เอากลุ่มรองอ่ะกลุ่มรองสัก
เฮ้ยไม่พี่ตาม
หาที่จอดรถแล้ว
เอากลุ่มแรกเลยเหรอ
หัวด้วยหัวด้วยกับรองด้วยเพราะหัวผมไล่ไม่ทันอ่ะ
ก็เดินเข้ามาลงทะเบียนนะครับ เดินมาลงทะเบียนแล้วก็
จัดไปเดี๋ยวพี่เอาประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวออกก่อน
มารับบัตรรับหมายเลขรับเบอร์
พี่ออกไปก่อนพี่ออกไปตั้งท่ารอใ
นะครับ
ได้
ห้ได้ชุดหัวชุดแรกเดี๋ยวผมจะไล่เก็บท้ายกลางๆท้ายให้
เชิญรับประทานอาหาร ช่วงเช้าๆนะครับ
จัดไป นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศเวลาที่เขาแข่งจักรยานกันนะผมก็มากับกล้องนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มี 5D อยู่ใต้เบาะนะฮะ ก็เอาไว้เวลาถ่ายภาพสำคัญนะวันนี้ก็เป็นยิง snap snap ก็จะเป็นกล้องเล็กนะครับ
หลักก็ทาง
เพื่อจะเห็นนะนักปั่นมาเยอะมากนะวันนี้แล้วก็มีร้านขายของนะฮะ นักปั่นนี้เห็นรถอย่างนี้นะครับคันนึงนี่คือครึ่งแสนเลยนะครับเป็นแสนก็มีนะครับ แสนกว่าก็มีนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาไฮโซมากเลยนะสำหรับผมนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับที่นี่แล้วกัน คนมาเยอะมากนะครับตอนนี้เราอยู่ในอำเภอดำเนินสะดวกนะฮะแล้วก็เส้นทางนี้น่าจะวิ่งในสวนแล้วก็เป็นหมู่บ้าน อากาศจะเย็นๆนะฮะบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวลองติดตามบรรยากาศ เกาะหมวกมาได้นะครับ เดี๋ยวดู บริเวณที่โรงเรียนเนกขัมนะฮะก็จะมีเพื่อนๆนักปั่นนะฮะมาจอดรถกระบะกันที่นี่นะดูดิครับแต่ละคัน รถแข่งทั้งนั้นเลยนะครับ รถเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็นักปั่นสาวๆนี้จะบอกว่าน่ารักมากเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยนะ ก็จะร้อนเป็นพิเศษนะสำหรับวันนี้ช่วงหน้า เดือนเมษายนนะครับ
กราบเรียน คณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันและ นักปั่นทุกท่านครับ ก็สั้นๆครับเนื่องจากอากาศร้อนนะครับก็ขอ
ครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินไปถ่ายหน้างานนะครับสำหรับคนที่มาแข่งวันนี้ประมาณ600กว่าคนนะผมว่าตอนนี้น่าจะ700แหละ มีพระด้วยนะครับ <laughs> มีหลวงพี่พรมน้ำมนต์เอาฤกษ์เอาชัยด้วยนะครับ งานก็ต้องเดินมาถ่ายด้านหน้านะครับ อุ้ยมาไม่ได้แล้วครับออกด้านนี้ครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ แป๊บนึงนะครับนี่คือด้านหน้านะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอาเอออกมาก่อนครับ
วุ่นวายนิดนึงช่วงออกตัวนะครับ
อ้าวพี่จาน เป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นอะไรวะ
ถ่ายตอนรอๆเลยอ่ะ
นี่คือยังไม่ได้ปล่อยนะครับเส้นชัยสตาร์ทบนถนนนะครับ โอ้ยจะกวดทันไหมเนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลย โทษ มานี้มีฝรั่งเลยนะครับ ได้ครับได้ครับโอ้โหแคบมาก ผมสู้มา ขอโทษนะครับ โอ้ถนนมันแคบนะแต่ว่า ค่อนข้างจะคนเยอะ มีโดรนด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวในอีกคลิปหน้านะครับก็จะเป็นบรรยากาศของการ ไล่กวดนักปั่นนะแล้วก็เก็บภาพนะฮะเรามาดูกันครับว่าบรรยากาศการทำงานแบบนี้เป็นยังไงกันนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับขอบคุณครับ
นี่คือกลุ่ม A นะกลุ่มที่ว่าแรงๆกันเลยนะครับอันนี้
ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามมาถึงตอนจบนะใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะฮะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปของพวกเรานะครับขอบคุณครับ
เบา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 